สวัสดีครับสวัสดีครับ Katana TV กันนะครับผมวันนี้ครับเป็นมีกับเกม Minecraft ครับ กับ map Skyblock นะฮะ อันนี้เข้าสดๆเลยละกันนะครับ โอเค เรามาโหลดเริ่ม อย่า ก็นะครับตอนนี้นะครับผมใน Minecraft นะครับผมก็ทำการเปลี่ยน skin แล้วนะครับ กลายเป็นอ่ามิคุเอเดนเพียสนะฮะ เป็นมิคุเพียสวางง่ายๆนะครับ <laughs> เอผมอ่านเอเดนเพียสนะฮะ ผมอ่านเพียสเนาะ ไม่รู้อ่านยังไง โอเค ผมปรับเป็น easy แล้วกันเดี๋ยว ใครเขาจะหาว่าผมเนี่ยเล่นแล้วแบบโอ้ไม่ไม่เร้าใจโอ้ไม่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ปรับไว้นะครับ monster เขาจะได้เกิดนะครับ โอเค เอ่ออืมเอ่อ ครั้งที่แล้วเราคุยกัน Payday ป่ะถูกป่ะ ครั้งนี้เราคุยเรื่องอะไรดีครับ Autumn Sale ป่ะครับ ก็นะครับตอนนี้เออพูดเรื่องซีรีส์เกี่ยวกับของ Katana TV แล้วกัน เอ๊ะ เล่นอะไรวะเนี่ย ก็นะครับตอนนี้นะครับทาง channel ของเรานะครับ ก็มีแผนนะครับ ว่าจะทำการสร้างซีรีส์อีกหลาย ๆ ซีรีส์นะครับ ก็ ผมบอกเลยนะครับผมเติม ผมเติม Steam Wallet ไปประมาณพันหนึ่งนะฮะเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเหลือแค่ประมาณร้อยเก้าสิบบาทครับ ถามว่ามันลดไปไหนตั้งเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวร้อยเก้าสิบหกจุดสามสองบาทนะครับ ถามมันลดไปไหนเยอะแยะครับ ซื้อเกมมาอย่างเดียวเลยครับ แม่วันแรกนี่แบบเติมวันที่เติมไปนะครับ ก็ซื้อไปหกเกมนะครับ วันถัดมาก็ซื้ออีกเกมหนึ่งแล้วก็วันถัดมาซื้ออีกเกมหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ซื้อไปอีกเกมหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปคลิปนี้น่าจะอัพหลังจาก Autumn Sale นี่จบไปแล้วนะครับ ใครที่ว่าอยากได้เอ่อ เอ่ออีตัวเอ่อ Steam นะครับ ใครอยากได้ Steam ผมครับ ก็ไปดูในคลิปเอ่อ ที ฟอร์ เทส ได้นะครับ ผมก็จะใส่ Steam ไว้นะครับ ก็ add มากันได้ แต่ถ้าไม่ทักก็อย่าหาว่ายิงนะครับ ผมอาจจะติดธุระหรืออาจจะทำอะไรอาจจะ cast เกมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ อาจจะติดธุระจริง ๆ หรือไม่ก็อาจจะไม่อยู่บ้าน อาจจะมีคนมาใช้คอมแล้วเปิด Steam ไว้เพื่อเล่นเกมอื่นประมาณนั้น นะครับโอ้อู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 ้จุ้งจุ้งจุ้งเลย เจ็บเจ็บเจ็บโอเค อืม ขยายดีกว่า โอ้ ตอนนี้นะครับ ผมก็เห็น อ่า พี่ฟิวเล่น Battle Block นะฮะ ฟิลลี่คุงนั่นเอง ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับ ที่มาดูchannel ผม ก็น่าจะรู้จักกันนะครับ อืม อันนี้ผมอาจจะเงียบๆไปบ้างนะครับ ก็นั่งต่อบล็อกขยายนี่อยู่นะครับ ก็สำหรับ part ที่แล้วก็ขออภัยจริงๆนะครับ ไม่ทันได้ทำอย่างอื่นนะฮะ ก็ทำนู่นนี่นั่นบ่นไปบ่นมานะครับ ว่างั้น เอ้ยคันหูเลยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ไม่เกี่ยวนะครับ คันจมูก เอ้ยก็เมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกเพราะว่าผมเปิดฟ้าใสนะครับ เปิดฟ้าใสขึ้นมาดูนะครับ เขาบอกว่าคงจะเป็นค่ำคืนที่ไร้ซึ่งดวงดาวนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้เป็นเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ แต่มันก็ยังร้อนสำหรับช่วงเช้าอยู่ดีนะครับ ใครอยากซื้อเกมอะไรให้ผมซื้อได้ครับ ไม่ว่า แต่ว่าอย่าส่งเกมเดียวกันมาเยอะๆแล้วกันนะครับ ผมก็จะพยายามโพสต์ไว้ในเฟซละกันนะครับ Facebook Fanpage นะครับ ก็ฝากไปกดไลค์กันด้วยนะครับ Facebook Fanpage Katana Office นะครับ ผมไม่ใช้ชื่อว่า Katana TV เพราะว่ามันจะมี Katana เอ่อ Studio อีกตัวหนึ่งนะครับ อืม นั่นแหละ ว่างๆผมว่าผมจะทำคลิปแบบเป็น contact เออเดี๋ยว ผมขอตัดคลิปแป๊บครับ โอเคครับกลับมาต่อครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งสังเกตว่าผมเปิด เอฟ พี เอส ค้างไว้นะครับ เออ แล้วผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะถ่ายติดไปช่วง ช่วง ช่วง เดี๋ยวถ่ายติดไปทั้งคลิปก็กลัวจะรำคาญประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ อ่ะ ผมให้ดูรายละเอียด skin หน่อยหนึ่งนะครับ ก็นะครับ ก็สังเกตกันนะครับว่า เอ่อ ชุดเนี่ยเป็นเอเดนเพียส แล้วก็มีผมของฮาซึเนะมิกุนะครับ ตั้งแต่ด้านหลังเลยนะฮะ นี่ ถ้าเกิดเปิดผ้าคลุมเนี่ยจะเห็นนะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มีไว้นะฮะ เห็น เห็น เห็นลอยๆไหมฮะ เห็น เอ่อ เนี่ยฮะ เห็นปะเห็นปะเนี่ย เห็นปะเออ มีทรงผมนะฮะ ว่างๆจะเอาผ้าคลุมเปลี่ยนไปเป็นผมนะครับ แต่ว่ามันทำยากนะครับ เดี๋ยวต้องไปแก้ไขอะไรอีกเยอะเลยนะครับ กว่าผมจะแก้ไขได้ก็คงจะนานนะครับ ก็ช่างเถอะนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมอาจจะสอนการตัดต่อรวม skin กับ skin เข้าด้วยกันนะครับ อันนี้ผมไปดึงภาพ skin เอเดนเพียสมาแล้วใส่เข้ากับทับเข้ากับฮาซึเนะมิกุนะครับทำให้กลายเป็นฮาซึเนะพิเอ่อ เอ่อ มิกุพิ มิกุเพียสนะฮะ <laughs> อืม เออ เออ what อ่า อืม เอ่อ เอ่ม เอ่ม น่าจะบล็อกนี้นะ ผมว่าผมทำไฟก่อนดีกว่า อืม อ่า นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเงียบๆไปก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่า เออ หมดช่วงอะไรแล้วก็ว่าไปนะครับ ไอดีแท้ว่างๆก็ว่าจะซื้อนะครับ ถ้าผมมีงบนะครับ ก็อาจจะซื้อหรือใครที่ว่าใจดีก็ส่งโค้ดมาก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมเอาไปสมัครเอาเองนะครับ อืม ก็ตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ผมลองเข้า My Life นะครับ My Life ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับ หรือเปล่า <laughs> ก็นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดเข้าไปดูใน My Life ครับ ผมเห็นพี่ลูวี่กับ พี่ชาลีฟแล้วก็น่าจะเป็นพี่นาคนะครับกำลังเล่น Minecraft กันอยู่นะครับ อืม จะถึงปะวะ เออตอนนี้ก็กังวลไปนะครับ ว่าจะถึงไหม โอเค นะครับ ก็ <laughs> part ที่แล้วนี่คุยกันเรื่องไอ้นี่ยาวเลยเนาะคุยกันเรื่อง Payday ยาวๆเลย นะครับ ก็ไม่รู้ว่า part นี้จะคุยเรื่องอะไรดีนะครับ อืม โอ้โหล่วงเลย อันนี้ครับผมเซตจุดเป็น spawn ตรงนี้แล้วนะครับ นอกหลังหลังจากถ่ายหลังเมื่อวันนี้เองครับ ขอทำชั้นสองนะ เฮ้ย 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 อากาศจะหมด แน่ ยังไม่ได้แอม อืม นะครับ โอเค อืม เดี๋ยวผมว่าผมคราฟบันไดดีกว่า นะ อืม อืม เช้าแล้ว โอเค แล้วก็อันนี้เอามาวางเป็น cobblestone generator เหมือนเดิมนะครับ อื้อหือ เจ็บไหมเนี่ย เออ อันนี้ ปึ๊บ ตึก ตึก ผมเอาไม่สูงจาก Skyblock มากนะครับ ผม เอ่อ ผมสร้างแค่มันให้มันเป็นแพลตฟอร์มไว้นะครับ อืม อืม โอเค ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะประมาณนี้นะครับ เกิดไปอีกนิด ชิดๆเข้าไปอีกหน่อย โอเค เออ อืม นะครับ เออ ติดหัวนะฮะ อืม อ่า โอเค เอ่ม เดี๋ยวเป็นนั่ง เดี๋ยวขุดต่อแล้วกัน เดี๋ยว ขอแป๊บหนึ่ง จะทันปะเนี่ย ไม่ทัน นะฮะ ไม่ทัน ทั้งมัน เอ่อ อ่า ผม อ่า การเล่น Skyblock นะครับ หลักการเล่นที่ดีนะครับ คือต้องใช้ไม้ให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วพอคุณเจริญรุ่งเรืองไม้เมื่อไหร่นะครับ ค่อยใช้สิ้นเปลืองไปเลยนะครับ ไม่ใช่นะฮะ โอเค จึ๊ก โอเค แล้วก็นั่งขุดต่อครับ <laughs> ขยายแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวที่เหลือไปทำ part หน้า ไม่ใช่ นี่นะครับ ก็ถ่ายมาแป๊บๆนะครับ แป๊บๆแล้วนะฮะ เออ เอิม เออ เออ what อ๋อ นี่ขยายแพลตฟอร์มตรงนี้ได้ นี่ โอเค นี่ได้ละ เออ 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 กระตุก กระตุก อ่า เออ สี่ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ หวัง monster จะไม่เกิด ประมาณนี้แล้วกัน <coughs> ก็ขุดต่อไปนะครับ อืม ว่างๆผมจะเขียน Skyblock ให้กลายเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ คงจะไม่ดีนะครับ คงจะเกรียนไปเยอะเลยนะครับ อืม อันนี้ผมมีภารกิจอะไรมั่งเดี๋ยว เอ่อ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมเหลืออะไรบ้างนะครับ มี pressure plate สิบ อัน เอ่อ เดี๋ยวอันหนึ่งนี่มันคราฟได้กี่อัน อันเดียวนะครับ pressure plate สิบ อันนะ สิบ อัน สิบ อันก็ประมาณ ยี่สิบ ไม้นะครับ Stone pressure plate ก็น่าจะใช้สักประมาณ ยี่สิบ นะครับ เป็นเกต Snow Golem อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มี เอ่อ เป็น เอ่อ Arts of Minecraft one point Craft with Chest tutorial possible with cow spawn on Westland อ่าฮะ โอเค ก็มี เมลอนอยู่ เยอะแยะเลย นะครับ เยอะแยะเลย พรุ่งนี้ก็วันจันทร์นะครับ เป็นอะไรที่เครียด เครียดมากนะครับ นี่ผมเล่นจนผมไม่รู้แล้วนะว่าผมกระตุกอ่ะ เพราะว่าผมเล่นเหมือน เอ พี เอส ปกติแล้วอ่ะ เพราะปกติมันจะรันๆอยู่ประมาณนี้ไง อืม อันนี้ผมเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ไม่รู้บอกไปยังนะครับลืม นะครับ อืม อืม ก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเลย เอาจริง เออ ซีรีส์ ซีรีส์ที่ว่าจะกลับมาออนไลน์นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีแน่ๆแล้วหนึ่งซีรีส์ครับ ให้ ให้ท่านผู้ชมเดากันก่อนครับ ซีรีส์อะไรครับ TikTok ครับ TikTok TikTok ครับ เดี๋ยวผมเฉลยตอนท้ายคลิปอ่ะ ซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ใกล้ตัวมากนะครับ ภาพเป็นพิกเซลผมบอกเลยอ่ะ มันเป็นซีรีส์ที่กำลังจะกลับมาออนไลน์ครับ หลังจากผมหยุดทำไปประมาณหลายๆเดือนนะครับ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก รู้ป่ะเอ่ย โอเคครับผมเฉลยเลยละกันนะฮะ ไม่รอให้ท้ายคลิปหรอกนะครับ มันคือซีรีส์เฟสนั่นเองครับ กำลังจะกลับมาออนไลน์แล้วนะครับ สำหรับใครที่ติดตามก็ดีใจด้วยครับ แหมน่าดีใจกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเฟซกำลังจะกลับมาออนไลน์นะครับ เป็นอ่าเริ่มต้นใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวว่างๆกะว่าจะถ่ายแล้วนะครับ ซีรีส์ก็อาจจะมีกำหนดถ่ายเร็วๆนี้นะครับ ก็เตรียมเตรียมตัวเลยครับ อ่ะอันนั้นเป็นซีรีส์แรกครับ ซีรีส์สองครับ เป็นซีรีส์ใหม่ที่จะกะว่าจะออกฉายครับ ก็คืออ่าซีรีส์ Battle Block Theater ครับ อันนี้เดี๋ยวจะเล่นกับคุณ จะเล่น co-op กับคุณแบงค์นะครับ คุณคุณแบงค์โกจิคุงนะครับ ใครยังจำได้บ้างครับคลิป Survival นั่นเองนะครับ ก็กะว่าจะถ่ายนะครับพอดีซื้อ Battle Block ให้ เขานะครับ ก็ เขาก็แบบเล่นยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาเล่นอยู่หรือเปล่า ผมขอเปิด Steam ขึ้นมาเช็คหน่อยแป๊บหนึ่งโอเคไม่เอ่อไม่ได้เล่นโอเค นะครับ ก็ไม่ได้เล่นอะไรนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ซีรีส์นะฮะที่กะว่าจะเล่นจริง ๆ นะฮะก็ไม่รู้ว่า Sakura Spirit นี่ใครอยากให้เล่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะครับ Sakura Spirit นั่นเอง แล้วก็ยังมีซีรีส์ของ Assassin's Creed สอง นะครับเป็นภาคสอง Ezio Auditore นะครับ ฟังฟังอาจจะไม่ชัดครับ เอาช้าๆชัดๆอีกรอบนึงครับ Ezio Auditore ครับ อืมนะ เพื่อนเพื่อนผมบอกว่ามันไม่ได้อ่าน Auditore นะ มันอ่าน Auditore เหมือนเหมือนจะออกแบบสำสำเนียงแบบอันนี้หน่อยนะฮะ อืม อืม ผมรู้ เอาจริงๆนะผมกำลังคิดอยู่ว่าผมรู้แล้วแหละว่าทำไมถึงทำไมไออาโนครับอาโน วิเชอร์โรยงนะฮะในตัวเอกในภาคภาค Unity อะครับ คุณน่าจะรู้จักกันนะฮะเป็นตัวเอก ผมรู้แล้วครับว่าทำไมเขาถึงอยากตามรอยของเอ่อรุ่นพี่อย่าง Ezio Auditore ครับ ผมว่าน่ามันน่าจะใช่นะ แต่ว่าผมเมื่อมันอีกแง่หนึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ผมว่าผมไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวผมผิดแล้วเดี๋ยวจะโดนด่า <laughs> กลัวอยู่นะครับ อ่า แล้วก็นะครับ ใครที่สงสัยนะครับว่า texture pack ที่ผมใช้เนี่ยมันชื่อ texture pack ว่าอะไร มันคือ texture pack Flow นะฮะ Flow เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ Flow เอช ดี นะครับ นี่เปิดให้ดูเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นความละเอียด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พิกเซลนะครับ มันมี หกสิบสี่ พิกเซลอีกอันหนึ่งแล้วก็ สามสิบสอง ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่ามี สามสิบสองมันนะ เพราะว่าผมใช้แต่พวก ตอนนี้ผมใช้แต่พวกที่ว่าความละเอียดสูงๆอ่ะ นี่ครับ ลองดูครับ อื้อหือละเอียดยิบเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ลอง ลองดูครับ ลองดูรายละเอียด texture ครับ ค่อนข้างจะละเอียดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เอาง่ายๆ ดู ดูบน pickaxe ในมือผมก็ได้อะ เนี่ย ดู ดูไอ้นี่ก็ได้เนี่ย ดูโต๊ะ craft ก็ได้ ถ้าถ้ามันสวยก็โหลดมาเล่นๆกันได้นะครับ อันนี้ผมไปรู้จักมาจาก เออเอ้ย ผมไปรู้จัก texture นี้มาจากเอ่อ คุณ เอ่อ เคอริสนะครับ เป็นฝรั่งที่สร้างบ้าน modern นะครับ ใครก็น่าจะ เออผมเคยพูดตอนคลิปไอ้นี่มั้ง คลิปอ่า redstone ที่สอง นะ เหมือนคลิป redstone tutorial ที่สองอะถ้าจำ ต้นไม้ หันกลับมาต้นไม้โต ต้นไม้ ต้นไม้ที่หน้า หน้าอะไรหน้าหนังสือพิมพ์มั้งไอ้ห่า ไม่เกี่ยวละ นะฮะ ไม่ใช่ครับ เออ ผมขอเปิด Steam ดูก่อน ผมมีเกมอะไรบ้างวะ ลืม <laughs> ก็ซีรีส์ที่กะอาจจะทำนะครับ ก็น่าจะมี Assassin's Creed สอง เอ่อ Battle of Theater นะครับ อ่า Burnout Paradise เนี่ย ว่าจะไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะกระตุกนะครับ ถ้าเกิดถ่ายนะครับ เพราะว่า Burnout เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบว่าออกกดออกไม่ได้ Assassin's Creed เหมือนกันนะครับ กดกดปุ่ม Windows แล้วไม่ไม่ออกให้นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ Car Mechanic Simulator ครับ อันนี้ไม่น่าจะรู้จักกันนะครับ อันนี้ผมไปรู้จักมาจากเอ่อ Channel Lecture นะครับ Lex ครับ รู้จัก น่าจะรู้จักกันหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นฝรั่งนะครับ อืม แล้วก็จะมีอ่า Age Age เนี่ยอาจจะทำ เพราะว่ามันเป็นเกม puzzle ที่ผมว่ามันก็ก็บันเทิงปัญญาดี ก็โอเคอยู่ นะครับ แล้วก็จะมีเฟสที่จะกลับมาออนไลน์เร็วๆนี้นะครับ หวังว่าจะเร็วๆนี้นะ ถ้าผมไม่ติดธุระอะไรนะครับ ก็อาจจะมีกำหนดถ่ายเร็วๆนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ ใครจะใครจะรู้นะครับ แล้วก็อาจจะมีอ่า Full Mojo Rampage อันนี้ยังไม่รู้ฮะ ว่าจะถ่ายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ Gary แล้วก็ Garry's Mod นะครับ ก็ถ่ายไปแล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะผมดูก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้าง อาจจะมี Hacker Liberation นะครับ แล้วก็อาจจะมีอ่าเจ้า Grid สองนะครับ อาจจะมีแค่อาจจะมียังไม่ถึงกับมีนะครับ แล้วก็อาจจะมีถ่ายอ่าของ Unturned Tropico สามนะครับ แล้วก็ Terraria นะครับ Terraria ซื้อของแท้มาแล้วนะครับ Sakura Spirit ครับ แล้วก็ Payday สอง Payday หนึ่ง Monaco Mirror Edge เนี่ยไม่น่าจะถ่าย เพราะว่ามันเดี๋ยว เอฟ พี เอส ตกแล้วเดี๋ยวจะอีกำไปนะครับ แล้วก็ Max the Curse of Brotherhood นี่ก็กะว่าจะไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ พี เอส จะตกนะครับ ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างนะครับ ไม่ว่าไม่บ้างหรอกเยอะเลยนะครับ ผมรู้นะครับ ผมพูดเร็วผมรู้ครับ <laughs> อืม ดูดิจะเผาได้ป่ะ จึ๊ก น่าจะได้นะ เกือบไม่รอดครับ ได้แล้วโยนนะครับ sapling ไม่ตกเหรอ เอ๊ะ sapling ไม่ตกเว้ย เดี๋ยวจะตกเปล่า ตกเปล่า เดี๋ยวตกเปล่า อย่าล้อเล่นดิ ตกเปล่า ไม่ครับ ทำไมครับไม่ drop sapling ให้นะ แกจะเป็นเกมโง่ๆไอ้เกมโง่ ไม่ใช่ละ โอ้ ไม่เกี่ยวนะครับ ผมขอถอนคำพูดเมื่อกี้นะครับ เครียดเลยนะครับ ก็ อันนี้ผมขออนุญาตจริงๆนะครับ ขออนุญาตเสก oak sapling นะครับ มาปลูกนะครับ ไม่งั้นนี่ผมจะอีกรรมจริงๆนะครับ ก็ขอเสกเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับ ย้ำว่าจำเป็นเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นผมจะไม่เสกนะครับ โอเค อืม แล้วก็ดวง แล้วก็ดูท้องฟ้านะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ลองดูดวงจันทร์ตรงนู้นนะครับ ขึ้นเสี้ยวสวยงาม สวยงามมากนะครับ เออ ผมชอบ ผมชอบ texture ตรงนี้ อันนี้ที่ว่ามันค่อนข้างดีนะครับ มืออาจจะดูแปลกๆไปบ้างนะครับ เพราะว่าเปลี่ยน skin แล้วมันก็ไอ้นี่อะเนาะ พอเปลี่ยน skin แล้วก็เป็น Watch Dog เลยนะครับ ก็ดูดีดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่มิคุแต่ว่าเดิมทีเอเดนเพียสมันเป็นผู้ชายไงประเด็น ว่างๆกะจะทำไอ้นี่อยู่นะ skin skin มิคุแบบเป็นไอ้เนี่ย เป็นอะไรวะ เป็น เป็น assassin นะฮะ ว่าจะทำอยู่ แต่ว่ายังไม่มีเวลานะครับ เออเดี๋ยวผมไปไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวทำเป็นโบนัสของคลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยวทำเป็น fast speed ไว้ท้ายคลิปนะครับ เออ พูดถึงถึง fast speed ครับ เออผมว่ามันก็ถ่ายมานานแล้วนะได้พักหนึ่งละสามสิบนาทีนะครับ ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ Katana TV ไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่าลืมครับว่าคลิปสุดท้ายคลิปต่อจากนี้นะฮะท่านที่ท่านจะได้รับชมนะครับ เป็นการทำ skin ฮาซึเนะมิกุนะครับ ให้กลายเป็นอ่าคอนเนอร์นะครับคอนคอนเนอร์เคนเวย์นะครับ หรือไม่ก็ เออเดี๋ยว มันจะมีปะวะ เดี๋ยวลองหาตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับ Skyblock นะครับ ก็ขอจบแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่จบซีรีส์นะ จบจบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปดูกับเมคุเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดี เอ้ย มันต้องบอกไอ้นี่ดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม
There is no place and no moment in history where I could stand and say, arithmetic begins here, now.
We see the sunrise in front of us. As our life unfolds and stories told, we stand alone. Shadows awake the innocent. Counting down, we're counting down to the endless.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth.